สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับฟังหมอลำพาไปเพลิน Channel แฟนคลับ FC หมอลำเสียงวิหคที่เข้ามารับฟังหมอลำพาไปเพลิน ขอบคุณสำหรับ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ในช่วงหมอลำเสียงวิหค ปิดฤดูกาลเนี่ย จะมีอัปเดตอะไรหลายอย่างมากๆเลยนะแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยคือองค์กรหมอลำเสียงวิหคซึ่งเป็นตัวท็อปในการอัปเดตกิจกรรมต่างๆที่ถือว่าไม่ให้เราเนี่ยพลาดสายตาเลยนะในเรื่องของการไลฟ์สด การอัปเดตข่าวกิจกรรมต่างๆของทางศิลปินแล้วก็การอัปเดตข่าวคราวความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวกับ story ชีวิต ไลฟ์สไตล์ของเหล่าศิลปิน นะครับศิลปินของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยแต่ละคนก็จะมีโซเชียลมีเดียนะครับการมีโซเชียลมีเดียเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เปิดโลกเพื่อที่จะเข้าถึงกับแฟนคลับนะครับการเข้าไปอยู่ในใจแฟนคลับการเข้าไปพูดคุยมันก็แล้วแต่มุมมองของศิลปินแต่ละท่านที่จะใช้เวลา ตรงนั้นเนี่ยคุยกับแฟนคลับแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยได้มากขนาดไหนก็แล้วแต่การจัดสรรเวลาของเหล่าศิลปินนะครับส่วนทางด้านพ่อนกพงศกรเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าเขาไป เกาหลีมาไปทำหน้ามานะครับอันนี้ก็ย้ำบ่อยๆแล้วกันเพราะว่าเราเนี่ยต้องเห็นหน้าใหม่ของพ่อนกพงศกรอย่างแน่นอนในฤดูกาลปีที่5ว่าจะเป๊ะปังขนาดไหนนะครับอ่ะ ส่วนในเรื่องของ การปิดฤดูกาลเนี่ย ถามว่าข้อดีของหมอลำเสียงวิหคดีตรงไหนครับดีตรงที่ว่าพวกเราเนี่ย จะได้เห็นกิจกรรมแล้วก็ได้เห็นไลฟ์สไตล์นะครับนี่คือทำให้เรารู้สึกว่าเราจะ ไม่หายคิดถึงเสียงวิหคเลยเพราะว่าเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเสียงวิหคเนี่ยอยู่กับเราตลอด เหมือนกับว่าองค์กรหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเขาไม่หายไปไหนเพราะว่าหนึ่งคือต่อให้ปิดฤดูกาลแล้ว ทางองค์กรก็ยังดำเนินการต่อไปโดยการที่จะเอาคลิปดีๆของน้องอายเช่นน้องอายไปโรงเรียนเช่นน้องอายทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะครับเนตรนารีหรือพ่อนกพงศกรไปเกาหลีพ่อนกพงศกรฝากความคิดถึงให้กับน้องอายหรือน้องดนธนาดลเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยน้องเบิร์ดนครินทร์อัปเดตข่าวสารน้องเบิร์ดนครินทร์ไปเที่ยว เอกวิรศักดิ์ ไปตรงนู้นตรงนี้อัปเดตน้ำชงน้ำชาอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปเนาะแฟนคลับเขาจะได้ ไม่หายคิดถึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหายไปล่ะปิดฤดูกาลแล้วก็ปิดไปเลยหายไปเลยช่องทางก็ถูกเปลี่ยนทำให้คนดูเนี่ยเลือก สรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองโดยการไปเลือกชมอย่างอื่นนะครับแต่นี่คือเขาเหมือนกับว่า องค์กรเนี่ยเขาทำการตลาดมาดีอ่ะท่านผู้ชมเขาทำการตลาดมาดีเขามีการวางแผนเขามีการที่จะ ระดมคนระดมงานนะครับต่างๆอยู่ตรงหน้าเนี่ยบีฟกันแล้วว่า เราต้องทำตรงนี้นะต้องทำตรงนี้นะต่อไปเราจะต้องพักตรงนี้พักกี่วันแล้วก็ใช้เวลากี่วันกำหนดกลับวันไหนวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องโชว์อะไรบ้างวันที่20มีอะไรบ้างการรับประกาศหาแดนเซอร์การรวมตัวทุกอย่างเนี่ยการทำงานมันก็เหมือนกับเป็นการเปิดบริษัทใหญ่ๆที่มีองค์กรมีสมาชิกก็คือลูกน้องเป็นจำนวนมากการเป็นหัวหน้าก็ไม่ใช่เรื่อง <laughs> ที่จะ สบายแต่อย่างใดนะครับนะช่วงนี้นกพงศกรไปช่วงพักผ่อนนะครับ จะให้เขากลับมาจากต่างประเทศให้เขามา ทำงานเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นแล้วก็ต้องใช้เวลาปรับสภาพนิดนึงก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ในเรื่องของการดูแลงานหรือ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ การจัด งานการจัดโครงสร้างต่างๆในเรื่องของเวทีแอดดิวเชื่อว่าองค์กรหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเขามีประสิทธิภาพมากๆเขาเป็นมืออาชีพพอและก็ผ่านประสบการณ์มามากพอที่จะรู้ว่าเขาต้องทำอย่างไรนะครับฉะนั้น สายคอมเมนต์นะครับลบๆหรือพวกสายอวตารสายปั่นไม่ต้องไปจัดหรือวิจารณ์หรือไปวิเคราะห์เขาให้แตกนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะมันขึ้นอยู่กับ ทางเจ้าของนั่นก็คือตัวของบอส ให้เขาออกมาพูดให้เขาออกมาชี้แจงเองดีกว่าส่วนเราก็แค่วิเคราะห์ไปตามเนื้อผ้าว่าความน่าจะเป็นมันเป็นอย่างไรอัปเดตกิจกรรมอย่างไรในช่วงปิดฤดูกาลเพราะส่วนใหญ่เนี่ยวงหมอลำทุกวงก็จะปิดในช่วงเดือนมิถุนายนอะไรประมาณนี้นะครับนะความในใจของหัวหน้านกเนี่ยเขาก็มีอะไรไม่มากก็คือขอบคุณแฟนๆแล้วก็ ทำได้เท่าที่ทำได้ก็คือรักที่แฟนๆให้เกียรติเขาแล้วก็มาดูการแสดงโชว์ของเขา แล้วสิ่งที่พวกเราแฟนคลับทำได้นั่นก็คือเรามอบความสุขให้เขานั่นก็คือเราอยู่ในพื้นที่ของเราและให้กำลังใจให้กับศิลปินศิลปินจะได้มีกำลังใจในการที่จะทำโชว์ใหม่ๆมาให้เราดูเสมอๆนะครับเราสามารถที่จะ request ไปได้สามารถที่จะบอกกล่าวไปได้เพราะสมัยนี้มันเป็นยุคที่มีโซเชียลมีเดียนะแล้วเราก็พูดคุยกันผ่านจอได้ว่าอยากให้ไอ้นกเนี่ย เปลี่ยนแปลงโชว์เป็นแบบไหนอยากให้มีเพลงนี้เข้าไปบ้างอยากให้ บอสนกเนี่ยเต้นอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์อะไรยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ production แล้วก็การวางแผนของผู้บริหารด้วยอันนี้เราไม่อยากเข้าไปในส่วนตรงนี้ลึกเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าทางนี้มันเป็นทางของทางบอสมากกว่านะครับ อ่ะเรื่องของน้องอาอายนะเราจะมาโยงกันในช่วงปิดฤดูกาล อัปเดตเราก็เห็นไปแล้วนะครับว่าน้องอาอายเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าแค่จะอยู่ในวงเสียงวิหคอย่างเดียวน้องก็ไปโตเกียวมิวสิกนะครับไปสร้างความประทับจิตประทับใจให้กับ บิ๊กนะครับ หนุ่มบิ๊กหนุ่มบิ๊กนะเขาเรียกว่าบิ๊กก็ได้นะหนุ่มบิ๊กก็คือเขาประทับใจแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับใครหลายๆคนเลยโดยเฉพาะพยกมายกนะครับ หนุ่มบิ๊กพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาก็ประทับใจน้องอายก็คือเรียกใช้บริการได้เสมอเพราะเด็กคนนี้เป็นเด็กเก่งอยู่กับใครใครก็รักนะนกพงศกรก็เบาใจไปเพราะว่าน้องอายสามารถฉายเดี่ยวโดยที่ไร้พ่อนกก็ได้นะครับ <laughs> นะใครมีลูกแบบนี้ก็น่าภูมิใจนะครับน่าส่งเสริมนะเด็กมันไปของมันได้มันก็ ไปของมันได้จริงๆไม่ต้องให้ผู้ใหญ่คอยบอกคอยสอนเลยเพราะสิ่งเหล่านี้น้องเขามี memory card ในตัวครับเขาเรียบร้อยหมดแล้วเพราะว่าถูกป้อนข้อมูลโดยพ่อนกพงศกร ฝังชิปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปอดิวจะมีอะไรมาบอกกับท่านผู้ชมหรืออัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวงการเพลงหมอลำลูกทุ่งอะไรก็อย่าลืมนะครับอัปเดตกันแล้วก็เล่าสู่กันฟังใหม่ครั้งหน้าครับรับฟังกันใหม่ครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ